มาเดินเล่นงาน Disney The Magical Stars ที่ Central World เขาบอกกันว่าไม่ต้องไปถึงดิสนีย์แลนด์ก็ยกดิสนีย์แลนด์มาให้แล้ว เอาจริงๆเราก็ไม่รู้หรอกเพราะเราก็ไม่เคยไปเหมือนกัน คนอาจจะสงสัยว่าอ้าวแล้วเราตาบอดแล้วเราไปทำไมในเมื่อการไปสถานที่แบบนี้เราไม่สามารถที่จะจับได้ ส่วนมากก็คือต้องไปดูแล้วก็อาจจะฟังเพลง จริงๆนะเราก็เคยคิดแบบนั้นเหมือนกัน แต่อากาศเย็นๆบรรยากาศดีๆทำให้เรานึกถึงแบบช่วงคริสต์มาสแบบเนี้ยเราก็ชอบที่จะออกไปข้างนอก ที่สำคัญเลยเนี่ยมันทำให้เราได้ใช้เวลาร่วมกับคนอื่น เหมือนเป็นการเพิ่มปฏิสัมพันธ์ทางสังคมอะไรแบบนั้นนะ แต่จริงๆคือเราได้ใช้เวลาร่วมกับแม่ ที่จริงๆก็ไม่ค่อยจะมีเวลาว่างเท่าไหร่ แต่ว่าพอชวนแม่มาแบบเนี้ยแม่ก็ได้ออกมาเดินเล่นกับเรา ได้ใช้เวลาร่วมกันแล้วก็มีแม่ที่เล่าสิ่งต่างๆให้เราฟัง แม้มิกกี้เมาส์จะเป็นหนูใส่เอี๊ยม โดนัลด์ดักคือเป็ดตัวผู้ แต่สิ่งสำคัญคือเราได้ใช้เวลาร่วมกัน แล้วมันก็จะกลายเป็นความทรงจำดีๆต่อไป
Lspiration ฮะ